ผู้โดยสารระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 262 ทำขบวนเข้าเทียบในชานชาลาทางที่ 1 ครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐม ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีนครปฐมก็ลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา 262 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหัวหินไปทางสถานีกรุงเทพครับ ออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารสถานีต้นสำโรงสถานีนครชัยศรีสถานีวัด